สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่แซตอมออร์แกนิกฟาร์มครับวันนี้ผมจะพามากินกาแฟกลางทุ่ง
กาแฟออร์แกนิก
กาแฟออร์แกนิก อยู่กลาง
ทำเมนู อเมริกาโน่
อเมริกาโน่นะครับ
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่อเมริกาไหมครับ
อเมริใกล้ๆกับอเมริกาลสินธุ์
อ๋อใกล้ๆกับ LA เนาะ
<laughs> อยู่สุรินทร์
อยู่สุรินทร์
ใกล้ๆกับ LA
LA ครับ
สุรินทร์ LA 101
อยู่ที่แซตอมครับคุณผู้ชม แซตอมออร์แกนิกฟาร์ม น้ำนี่ก็เป็นฉี่ช้างไหมครับน้ำ
น้ำ จากคลองข้างๆ
อ๋อ
บริสุทธิ์
อ๋อนึกว่าเอามาให้ช้างกินแล้วก็ฉี่ออกมาแล้วก็เอามาทำกาแฟน่าจะดีเนาะ กาแฟฉี่ช้าง ยังไม่มีนะพี่แทน
กาแฟฉี่ช้างใช่ไหมครับ
ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีนะครับกาแฟฉี่ช้างนี่เลย นอกจากที่นี่
ไม่หวานใช่ไหมโตโต้
ไม่ใส่เลยครับ
อะไรเลยเนาะ
ไม่ใส่เลย นอกจากจะมีกาแฟก็มีเครื่องดื่มนะครับผมขวัญใจกล่อมทุ่งนะครับ อ๋อที่นี่มี
ได้ความ
SHA ด้วยนะครับเนี่ย
ใช่
SHA ด้วย เดี๋ยวเริ่มทำอุ้ยช้างเริ่มฉี่ออกมาแล้วครับ
เป็นกาแฟออร์แกนิกจากเชียงราย
โอ้ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงให้มันอุ่นเม็ดกาแฟมันอุ่นก่อน
นี่นะครับ เดี๋ยวเติมน้ำลงไป วันนี้ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับพี่สุแทนก็จะออกรายการกับ
ครับผม
น้องๆจากททท.
น้องๆ
นะครับ ทีมงานมีแต่สาวๆเลยนะครับวันนี้
ใช่ ออฟฟิศปิดใช่ไหมวันนี้เห็นมากันหมดเลย
ปิดครับ
อ๋อ
โอ้โห กาแฟครับคุณผู้ชม น่ากินมาก
กาแฟออร์แกนิกนะครับหอมจากเชียงราย
ครับ โอ้โห
เห็นไหมเห็นครีมไหมนี่
โอ้
ร้านนี้เราชอบครับเราชอบทำอเมริกาโน่มาก
ครับ
รู้ไหมทำไมเราถึงชอบ
ครับทำไมเหรอครับ
เป็นกาแฟที่ทำง่ายที่สุด <laughs> ซับซ้อนมันไม่มีเราชอบแหละ
<laughs> ไม่ใส่อะไรเลย
เป็น อย่างอื่นนะเราเครียดนะเวลาลูกค้าสั่งนะสั่งเติมนะแต่เราชอบอเมริกาโน่ ร้านนี้คือดังเรื่องอเมริกาโน่แล้วก็เชี่ยวชาญในอเมริกาโน่พิเศษ
โอ้โหพี่แทนมีแบบคั่ว อ่อนไหม
เราเน้นคั่วกลางอย่างเดียวใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้คั่วกลางผมชอบเลยเปรี้ยวๆนิดนึง
ใช่ใช่คั่วกลางครับเป็นกาแฟออร์แกนิกจากเชียงราย
โอ้โหเนี่ย ส่ง โอ้โห
ก่อนโควิดนะเราใช้ออร์แกนิกจากอาโบโลเวนมาจากลาวใต้ทั้งหมด้เลยตั้งแต่โควิดมามันปิดประเทศใช่ไหมทุกอย่างมันยากเราก็เลยเอากาแฟไทยเรานี่แหละ
โอ ครับ โอ้โห ดูสีดูสีครับดูสี
อันนี้รอบสองแล้ว
โอ้โหนี่แหละสีที่ชอบอู
เจ้าของกินเองหลังจากที่เราทำชงน้ำแรกให้ลูกค้าน้ำที่สองก็จะเป็นของใครของเจ้าของ
้ ครับ โอ้โห เฮ้ยนี่ชอบสีชอบสี
จะมีคนชอบมาร้านนี้ไหมเห็นมันอ่ะเราพูดความจริง
สงสัยผมต้อง <coughs> มากินกาแฟ ขับรถมากินกาแฟที่นี่แล้วล่ะพี่แทน เดี๋ยวขอไปนั่งกินข้างนอกนะครับ
ได้ครับ
ครับคุณผู้ชมหลังจากที่พี่แทนทำกาแฟนะครับอเมริกาโน่ให้ผมแล้วผมก็ มานั่งทานกับสองสาวนะครับเนี่ยสองสาวนั่งอยู่ตรงนี้ กาแฟท่ามกลางทุ่งนาเขียวๆครับ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ นะครับ ทุ่งนาเขียวๆ เป็นกาแฟ
ใช่ครับผม
โอ้จากเชียงราย
นี่หลังจาก on air เราจะมีคอร้านอีกนะนี่เจ้าของร้านพูดความจริง
ครับ
<laughs> มันเป็นเรื่องจริง
หลังจาก on air เสร็จผมสงสัย จะอยู่ที่นี่ก่อน นี่ครับโอ้
ร้านนี้เชี่ยวชาญอเมริกาโน่ครับผมอย่างอื่นก็ <laughs> ยาก
โอ้เลยครับ แต่อเมริกาโน่เดี๋ยวผมชิมเดี๋ยวหาขาตั้งกล้องก่อน
อืม
ครับหลังจากที่เสวนาคุยกับ พี่แทนเสร็จก็จะมากินกาแฟครับ กาแฟคั่วกลางนะครับคั่วกลาง แบบดีมากครับรสชาติ เป็นแบบประมาณ อีสานเขียวมากินกาแฟหน้าฝนเที่ยวหน้าฝนอยู่ที่ แซตอมนะครับแซตอมออร์แกนิกฟาร์ม บรรยากาศดีนะครับคุณผู้ชม นี่มีน้องๆมาเตรียมทำรายการด้วยนะครับออกอากาศเที่ยงครึ่ง วันนี้มีน้องแป้งเรามาเป็นโปรดิวเซอร์นะครับโปรดิวเซอร์น้องเรา น้องตุ๊กมาเป็น broadcast นะครับ น้องชี่กับ น้องแนทเรามาเป็น ผู้จัดรายการนะครับผมก็เป็นแผนกมาแจมนะครับมาแจม นะครับ นี่เลยครับ กาแฟพี่สุแทนบอกว่าถ้าจะให้อร่อยเนี่ยต้องใส่ลำไย <laughs> กาแฟหยังเนาะพี่น้องมาใส่ลำไยเนาะพี่น้องเนาะ คือแบบ อยู่ที่แซตอมเนี่ยเหมือน เราอยู่ในธรรมชาติ ครับ ผมให้ดู หน้าร้านกาแฟพี่แทน นี่นะครับร้านกาแฟข้างในก็จะเป็น ตรงโกดังข้าวนะครับโกดังไวน์นะครับนี่ บรรยากาศดีนะ เนี่ยครับคุณผู้ชม นี่ทางอีกทางหนึ่งก็เป็นที่นั่งเล่น ที่นั่งพักผ่อนนะครับนั่งเล่น มีมุม อ่านหนังสือด้วยนะครับ มีต้อนรับด้วยน้ำ สมุนไพรนะครับ นี่ครับ บรรยากาศแบบนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ แต่ในทุ่ง ฟื้นเลยนะครับกินกาแฟแล้วก็ฟื้นอู้ยลมพัดมาเย็นมากคุณผู้ชม เย็นมากเย็นมากเดี๋ยว นี่ ลมพัดมาใบข้าว วิว ลมพัดใบข้าวเนี่ยพี่น้องเนาะนี่นะครับ อู้ยลมเย็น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  ลมพัด ดีครับบรรยากาศดีมาก กินกาแฟยามเช้านะครับ บรรยากาศเขียวๆอีสานอีสานอีสานเขียว มาที่นี่เลยครับ แซตอมออร์แกนิกฟาร์มที่มองเห็นไกลๆนะครับไกลๆนั่นแหละ เดี๋ยวน้องๆจะพาไปดูนะครับช่วงประมาณเที่ยงครึ่งนะครับเนี่ยอันนั้นคือบริเวณโฮมสเตย์นะครับเนี่ยมองไกลๆตรงนั้นนะครับเนี่ย โฮมสเตย์ของแซตอมออร์แกนิกฟาร์มนะครับของพี่สุแทนนะครับ วันนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งเนาะน้องจะพาไปดู เดี๋ยวผมก็จะแอบแจมน้องๆไปด้วยนะครับ นี่ สวยมากนะครับ โอ้เขียว กาแฟอร่อยมากครับพี่สุแทน
อร่อยไหมครับใช่กาแฟลำไยด้วยนี่ดู
กาแฟลำไยเนาะ
เดี๋ยว
โอ้นี่ มันดีมากครับ
วันนี้มีช่วงนี้ล่องเรือคายักสนุกนะครับ
โอ
เพราะว่าน้ำมันไหลน้ำไม่ได้เยอะแต่มันไหลก็มันทำให้เราล่องได้ไกลแล้วก็สบายไม่ต้องออกแรงเยอะ
้ โอ
บ่ายวันนี้แหละบ่ายสี่บ่ายสี่
้ มีโปรแกรมเหรอครับวันนี้
มาไหมล่ะสนใจมาจอยไหมล่ะ
4 โมงเย็นเนาะโอ้อาจจะติดคณะอาจจะติดคณะ
4 โมงเย็นนี้วันนี้แหละ อืม บอเออสนุกนะครับ
โอ้อยากมาล่อง นอกจาก ล่องเรือคายัก
อันนี้ไลฟ์อยู่หรือว่าอันนี้โอเค
ไม่ได้ไลฟ์ครับอันนี้ถ่ายแห้งถ่ายแห้ง
โอเคดีดีดี
ถ่ายแห้งโยนในช่อง
ครับ
YouTube
ครับผม
นี่ครับ ก็ถ้าอยากจะมาที่แซตอมก็เข้าเว็บไซต์ก็ได้เข้าเพจก็ได้เนาะ เขียนใน Google ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับเจ้าของร้านเป็นผู้รอบรู้มากเลย
ว่าทุกอย่างเลย อืมจริงๆครับครับ
พูดได้หลายภาษานะครับภาษาเขมรก็ได้ภาษาไทยก็ได้ภาษากุยก็ได้ ภาษาลาวก็เว้าได้
ไปซิเลอร์
บ่ผู้ไทยก็เว้าได้ <laughs> ผู้ไทยบัวขาว
ใช่หนองห้าง
ให้น้องห้าง โอ้ไปอยู่หนองห้างพร้อมเนาะครับ
อยู่บัวขาวหรือบัวขาวหนองห้างก็ติดกันนั่นแหละ
ไปอยู่ขาว <laughs> เว้าผู้ไทยก็ได้พี่น้องเอ้ยคอยละงึด
อืม
คนเผลอมาเว้าได้หลายภาษา
มักเซิงผู้ไทยหนองห้าง
อู้คำพูด
ม่วน
หมอน
บั้งไฟตะไลลานพุ่นนะ
โอ้บังไฟตะไลลานโอ้ยฮู้จักแนวนี้เนี่ย
โอ้
เว้าผู้ไทยตั้งแต่เปิดรายการละ
เมืองเมืองมวลเนอะนั่นบั้งไฟตะไลลานหลังเทศกาลมวล
โอ้หมอนดีครับ อันนี้นี่พี่แทนตัดเอ็ดเผอเขานี่
ของมันสูง
โอ้
ครับถ้ามันสูงมันสิล่มเขาว่าท่านได้ตั้งออกดอกแล้วมันสิล่ม
โอ
แล้วอย่าให้มันออกดอกก่อนมันล่มก็เสียหายเลยมันสูงครับ
้ โอ้นี่เนาะ
ข้าวหน้าวานเป็นสีแหละ
โอ้ข้าวหน้าว่านพี่น้อง เว้าผู้ไทยหลุดได้เว้าผู้ไทยเลยพี่น้อง นี่แหละ บรรยากาศเขียวๆบรรยากาศแซตอมออร์แกนิกฟาร์มอยู่กับเจ้าของฟาร์มเพื่อนนี่แหละครับตอนนี้
กินลำไยเด้อ
กินลำไยเนาะอันมีไหอยู่ป่ะครับกินลำไย
ฮะ
มีไหไหมครับ
บอมิจะให้เรา
ไหทองคำ โอ้
<laughs> กับให้ปลาแดก
นี่ครับครั้งแรกในชีวิตที่ผมกินกาแฟกับลำไย
ลำไย อร่อยอ่ะ
กินกาแฟกับลำไย เพิ่งครั้งแรกนะเนี่ย
ครับ จังโมงแล้วโตนี่
ตอนนี้บ่ครับ11
เพราะว่าเรานัดหมายกำหนดการคือเที่ยงเที่ยงใช่ไหมเที่ยงเที่ยงครึ่งโอเค
คือเลย 11 โมงครึ่ง เที่ยงครึ่งบ่ครับ เที่ยงครึ่งแล้วน้องๆ เที่ยงตรงครับอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมง
อืมครับ
นะครับน้องๆก็จะรอ stream นะครับ สดออกทางช่องเที่ยวอีสาน .com ทททสุรินทร์
บอกมันเชื่อมไปหลายที่บอก
เชื่อมไป8สำนักงานแล้วก็
โอ้
ถ้าเราไลฟ์เองตั้งแต่แรกก็จะออกช่อง YouTube โตโต้สโนแยมด้วย
ครับ
หิ่งห้อยนี่เป็นภาษากลาง
ครับ
แต่ภาษาผู้ไทยในห้องว่าแม่งประดับประแดง
<laughs>
<laughs>
ค่อนข้างตรงเลยเด้
แมงประดับประแดง
เมงประดับประแดง ค่อนข้างตรงมากเลยว่ากันนะ
<laughs> ครับแมงประดับประแดงเนาะเพราะว่าแสงมันแดงๆเนาะ
ครับ
ครับ ภาษาเขมรฮ้องไปเลยเนาะ
เขมร บ่ฮู้
กุยเด้อภาษากุย
เอ๊ะลืมไปนานแล้วเด้
ภาษาลาวฮ้องหยังเขาเอิ้นหยังลาวสุรินทร์
หิ่งห้อยคือกันนั่นแหละ
หิ่งห้อยคือกันบ่ครับ
ครับเออแล้วก็ใช้หิ่งห้อยนั่นแหละ
แต่ภาษาผู้ไทยบ้านค่อยฮ้อง
ไม่ไปดูหิ่งห้อย
ถ้าเราเปลี่ยนจากคำว่าหิ่งห้อยเป็นแมงประดับประแดงเนี่ยโอ้มันสุดยอดเลย
เออมาดูแมงประดับประแดงน่าสนใจเนาะคนก็จะตั้งคำถามในแมงประดับประแดง
<laughs> ครับ หิ่งห้อยที่ไหนก็มีแต่ที่นี่มาดูแมงประดับประแดง
ใช่ใช่ เอาคืนมาไล่สิโตโต้สวยมากมันเหมือนกับสวยหิ่งห้อยหนาแน่นมากไม่ต้องไปไกลเลยนะยืนตรงฝายตรงนั้นน่ะนะ
เออ โอ้ เหรอครับ มันต้องมีกล้องดีๆมันถึงถ่ายแสงได้
น้องตุ๊ก กล้องนี้มันจะมองไม่ได้แต่เราน่ะจะมองเห็นเรามองเห็น
ครับ ครับต้องเอากล้อง DSLR หรือว่ากล้อง ประทับบ่าผมก็มองไม่ได้ผมเคยมาถ่ายอยู่กล้องใหญ่ๆอ่ะ
อืม
ไม่ได้ถ้ากล้องอันนี้นะกล้อง DSLR แบบแพงๆหน่อยได้ก็ได้ แต่กล้องนี้ก็ยังไม่ลองดู
ดูหิ่งห้อยแล้วก็ดูดาวดาวสวยเต็มท้องฟ้าเลยแถบนี้นะดูดาวลูกค้าชอบนะเขาเห็นหิ่งห้อยแล้วดาวนี่วู้ละลานตาเลย
โอ้ โอ้ ถ้าดูนี่ภาษาเขมรเรียกอะไรครับ
มือ มือ
มือ
มือนี่เนี่ยมือนี่เรียกว่ามือ
ดาวเขาเรียกอะไรครับดาว
ไม่รู้
มือ
ดาวกับดาว มือ
มือถ้าภาษากุยเรียกอะไร ดู
จะลืมแล้วนะมันถูกกลืนไปหมดแล้วนะบางศัพท์ก็ต้องใช้ศัพท์สมัยใหม่เลยบางศัพท์ก็ใช้ศัพท์กูอยู่
โอ้ ลืมไปว่าที่นี่สุรินทร์ถ้าอยู่เขาวงเนี่ยผมว่า
เออ
ผมจะชวนมาเบิ่งดาว
เออ
มาแยงดาว
มันแยงดาวเออมาส่องดาวแยงดาว
ส่องดาว
ได้ครับ
มาส่องดาวที่สุรินทร์อ้าวส่องดาวอยู่สกลนครนี่
ไปส่องดาวใช่ไหม
นี่พี่น้องเอ้ยครับ ไอ้แทนนี่เว้าผู้ไทยก็ได้เว้าผู้ลาวก็ได้
มักสาวผู้ไทย เหลืออยู่ในบอแถวนั้นน่ะ
เหลืออยู่บ่สาวผู้ไทยเนาะ
เออ
สาวผู้ไทยนี่เขาว่า
สาวเทียมก็ได้แต่ให้งามๆก็เอา
สาวเทียมก็ได้
<laughs> ตบต้องงาม
สาวทีมสาวทีม โอ้แซ่บมีแซ่บนี่ฟังเสียงกาแฟนี่พี่น้องเอ้ย
ๆอืม
เอา อีกจักหน่อยคือพี่สุแทนเพิ่นเตรียมโตครับจักหน่อยผมละลง
ครับ
จากคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกับคลิป โตโต้สโนแยมพามาที่แซตอมออร์แกนิกฟาร์มเป็นการเว้าโน่โฮโมนเว้าบ่มีเพิ่นเลยหรอกเว้าบ่มีสคริปต์พร้อม
แมน แบบธรรมชาติ
เว้าธรรมชาติพี่สุแทนมันก็โซนไป ล่องเรือคายัก <coughs> นะครับ
บอกมือแรงนี้
มื้อแลงล่องเรือคายัก โอ้ย มานี่เป็นตาย้านบ่ครับ
บ่มวนมันมวน
ห้วย มันยักษ์มันมีกินเฮาบ่ครับ
เนี่ย
<laughs> เรือคายักเอ้าซ้ำนี้แหละครับพี่น้องนอกจากที่แซตอมออร์แกนิกฟาร์มนี่จะมี ข้าวมีไวน์มีกาแฟอร่อยๆ มีบรรยากาศดีๆมีหิ่งห้อยล่องเรือคายักแล้ว ยังมี อีกอย่างหนึ่งที่อยากฝากไว้ 3R
เอียงสมา
เอ้า มาแล้วได้กินอาหาร
เอาอาหาร
ครับอาหารการกินก็ดีครับ
ครับผม ดีแท้
มาแล้ว อากาศก็ดีครับ
อ๋ออากาศดีแมนแมนแมน
อากาศก็ดี แล้วทิ้งท้ายเลยครับ อากาศดีแล้วเรามาเห็นเจ้าของร้านหรือว่ามาดูบรรยากาศแล้วก็
อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
นี่ไม่ได้นัดหมายนะนี่เดาเอาว่าน่าจะลงตรงนั้นนั่นแหละ
โอเคขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ